ครับ ลงลูกรัง เส้น จากถนนสองศูนย์สี่สี่ข้างปั๊มแก๊สโคกประไพครับ นี่ครับ โคกประไพ เข้ามาหา น้องกิกครับไปน้องค้อมครับน้องกิกน้องคอม บ้านแสงกอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ นายจำลองอ่องอ้นนายกเทศมนตรีเทศบาลเกาะแก้วครับ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้อง จะได้ ใช้ถนน ด้วยความรวดเร็วและปลอดภัยนำ ผลผลิต ทางการเกษตรเข้าหมู่บ้านครับผม หมู่บ้านก็หลายหลัง จากนี้ไปก็นู่นแหละครับประมาณ จากถนนสองศูนย์สี่สี่ไปก็ประมาณหกโลครับ บ้านเรือนอยู่ตรงนี้ก็คงประมาณ สิบแปด สิบเจ็ด สิบแปดหลังแล้วล่ะนะ เดี๋ยวตามไปพี่น้องเดี๋ยวรถกำลังมา ลงไปเรื่อยๆถมไปเรื่อยๆบดไปเรื่อยๆครับ ครับ ลงลูกรัง ผลพืชผลทางการเกษตรเข้าหมู่บ้านครับ ไปลุงพวนพาแซ่บคือเขา ลุยต่อพี่น้องไป ชาวบ้านออกมาอยู่ให้อยู่หน้า หลายหลายหลายหลังคาเรือนอยู่ โอ้นกบินไปทางผลเป็นถนนหลวง ถนนสองศูนย์สี่สี่ ร้อยเอ็ดโพนทองบัวขาว รถเกียรรถไถ ด้านหน้าปรับหลังครับ ออกแบบได้ดีอยู่ นี่ครับ จุดน้ำท่วม ปากทางเข้า ถนน ข้างปั๊มแก๊ส ชาวบ้านพอใจ กำลังเดินมานี้นี่นี่ชาวบ้าน พอใจมากต้องเอาให้จบเอาให้เสร็จ ทะลุไปแล้วนู้นเข้าไปนี่ประมาณ สองกิโลครึ่งที่ที่ลงลูกรังไปนะครับ ตรงนี้ ลงลูกรังจากนี่ไปสองกิโลครึ่ง ถนนเส้นนี้ ยาว หกกิโล
เอาไปเกตบ้านน้องเมฆมันแหกแล้วจักสิมาเกตไหม
ไม่ใช่
บายบายจังไง
ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปน้ำกันหน่อยสิครับ
บ้านน้องเมฆไว้ต่อเนี่ย